ครูจะบอกนะคะเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วครูลงคอร์สเรียน self-talk เรียนการพูดกับตัวเองตั้งแต่ครูเรียนจนถึงวันนี้ครูพูดกับตัวเองทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ไม่รู้แหละว่าผลมันเกิดตอนไหนแบบไหนยังไงแต่รู้แค่ว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดมันใช่หมดเลยมันได้มาหมดเลยครูชอบบอกว่าฉันเก่งฉันสวยฉันรวยมากฉันมีสมองอัจฉริยะ พูดทุกวันพูดหน้ากระจกพูดก่อนแปรงฟันตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเสร็จมองกระจกอุ๊ยพรฉันเก่งฉันสวยฉันรวยมากฉันมีสมองอัจฉริยะเฮ้ยดูสิหน้าเด้งหน้าเด็กผิวพรรณสวยสุขภาพดี พูดและอินและโคตรฟิน คุณรู้ไหมในขณะที่ครูเรียน self-talk แล้วครูมาพูดกับตัวเองอะค่ะ ครูเห็นตัวเองหน้าเหี่ยวๆดำๆฝ้าขึ้นหนาเกอะผมก็วุ่นวายยุ่งเหยิงตื่นนอนมาหน้าก็แบบโอ้มันยายแก่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องมาพูดกับตัวเองว่าฉันเก่งฉันสวยฉันรวยฉันยอดเยี่ยมฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นเอ้าตรงข้ามหมดเลยอะค่ะตรงข้ามหมดไม่มีตรงเลยนะคะฉันเก่งเก่งตรงไหนวะถ้ากูเก่งกูคงไม่เป็นหนี้ฉันสวยฮะนี่เหรอสวยฉันรวยกูมีหนี้สามสิบล้านฉันสมองอัจฉริยะกูนึกอะไรไม่ออกตอนนี้กูเป็นอัลไซเมอร์ตอนนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณดูนะ ทุกการพูดของครูต่อต้านตัวเองตลอดเวลาต่อต้านต่อต้านต่อต้านตลอดเวลา แต่เขาบอกว่าการ self-talk กับตัวเองค่ะเป็นการพูดให้เซลล์ในร่างกายเชื่อให้ได้ วันแรกเซลล์จะไม่เชื่อหนึ่งเดือนแรกบางคนเซลล์ไม่เชื่อเลยเซลล์จะไปเชื่อเมื่อผ่านไปปีหนึ่งก็มีแต่บางคนนะคะมีหัวสมองอัจฉริยะเซลล์เชื่อตั้งแต่อาทิตย์แรก เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะครูจะบอกคุณเลยว่าการพูดเพื่อสร้างเงินล้านง่ายมาก แต่คุณจะเชื่อแค่ไหน ไม่ใช่ครูเคยพูดแล้วนะฉันเก่งฉันสวยฉันรวยมากฉันยอดเยี่ยมฉันดึงดูดคนทั่วโลกมาเป็นทีมงานฉันฉันมีทีมงานที่ทรงพลัง ถ้านกแก้วนกขุนทองอย่าทำ เสียเวลาเจ็บคอนะ ถ้าวันนี้ค่ะ เราไม่เชื่อว่าเราทำได้เราไม่เชื่อว่าเราสวยจงพูดจนกว่าเซลล์ภายในจะเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณมีสมองอัจฉริยะคุณจงพูดจนกว่าเซลล์สมองคุณจะเชื่อถ้าคุณนะคะบอกว่านี่เหรอวะสวยจงพูดจนกว่าคุณจะเชื่อว่าคุณสวย self-talk พูดออกมาเลยค่ะว่า ฉันเป็นคนที่เก่งมากฉันเป็นคนที่มีสมองอัจฉริยะใครเห็นฉันมีแต่คนอยากร่วมงานกับฉันฉันสามารถดูดเงินล้านได้แบบง่ายๆสบายๆฉันเป็นคนที่คู่ควรกับเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านบอกไปเลย เวลาคุณคุยกับตัวเองคุณไม่ได้คุยกับเพื่อนหรือกับคนอื่นที่มันจะเบ๊ปากมองบนคุณ ก็มีแต่จิตคุณเท่านั้นแหละที่จะเบ๊ปากมองบนตัวเอง เพราะคุณชอบเตะตัดขาตัวเองกันอยู่แล้วนี่ อะไรที่ดีให้ทำไม่ค่อยทำหรอก ทำไมไม่ลองสักครั้งหนึ่งในชาตินี้ล่ะคะ เกิดมาชาติเดียวลองสิคือครูพี่พรก็ทำทุกอย่างเลยก็ดูสิชีวิตแกพุ่งกระฉูด เอาไม่อยู่แล้วค่ะชีวิตแกหลีลอยตัวแล้ว เพราะครูเชื่อหมดเลย ครูเชื่อเรื่องพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูเชื่อพลังงานองค์แม่นางกวัก ครูเชื่อพลังงานขององค์พญานาคครูเชื่อพลังงานที่เรามองไม่เห็นเลย ครูเชื่อตัวเอง ครูเชื่อความคิดตัวเองครูเชื่อใจตัวเองครูเชื่อว่าสินค้านพเก้ามีชีวิต คุณดูความเชื่อของครูสิ ใครก็ฉุดครูไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะความเชื่อของครูมันมากพอแล้วคุณลงมือทำทุกวัน อย่างที่ครูบอกว่าวันนี้คุณอยากได้เงินล้าน จงโฟกัสและจงพูดและจงเชื่อว่าคุณคู่ควร ฉันคู่ควรกับเงินล้านเงินล้านจะมาหาฉันแบบง่ายๆพูดกับกระจกอะค่ะดูกระจกแล้วพูด ฉันเก่งฉันสวยฉันรวยมากไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครฉันคู่ควรกับบ้านหลังใหญ่ฉันคู่ควรกับรถคันโตฉันคู่ควรกับเงินล้าน ถ้าคุณไม่คู่ควรเงินจะไปหาสิ่งที่คู่ควรค่ะ อยากได้เงินต้องทำตัวให้คู่ควร มันเกิดจากวินัยและความเชื่อของเราล้วนๆเพราะฉะนั้นพลังงานคำพูดนะคะจงพูดทุกวันว่า ฉันเก่งฉันสวยฉันยอดเยี่ยมฉันคู่ควรกับเงินร้อยล้านฉันคู่ควรกับบ้านหลังสิบล้านฉันคู่ควรไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร ลอง self talk กับตัวเองเช้ากับก่อนนอน ตื่นขึ้นมานะคะขอบคุณร่างกายให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยอย่าเพิ่งด่วนตื่นไปไหนเลยฉันคู่ควรกับการมีบ้านหลังใหญ่ฉันคู่ควรกับการมีรถฉันคู่ควรกับทีมงานทรงพลังห้าร้อยคนฉันคู่ควรกับทีมงานต่างประเทศที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตับตับตับ จงไป self talk แล้วเชื่ออันวันนี้ค่ะจงประกาศออกไปใช้คำ self talk ออกไปใช้คำพูดออกไปครูไม่ได้มาสอนเล่นๆมั่วๆซั่วๆนะคะอย่างที่ครูบอกให้ฟังว่าชีวิตที่เหลือครูอยากให้ให้เท่าที่ครูให้ได้ให้เท่าที่ครูรู้เท่านั้นนอกเหนือจากสิ่งที่ครูรู้ครูไม่ให้นะคะไปหาอย่างอื่นไปหากันเองให้แค่เฉพาะที่รู้เท่านั้นให้เฉพาะที่เชื่อมั่นเท่านั้น